ค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักและก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีพิจิก ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละเดี๋ยวเราไปดูนะคะ Energy ของชาวพิจิกจะเป็นอย่างไรกันนะคะ ในช่วงครึ่งแรกของเดือนพฤศจิกายน Page of Cups น่าจะได้รับในเรื่องของอาข้อความนะคะ Queen of Wands King of Wands ว้าว Five of Cups และ Ace of Cups เราเห็นมี Energy คู่ขึ้นมาในช่วงนี้ด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของอะไรเอ่ย อ่า การที่จะได้เริ่มต้นนะคะในเรื่องของการพูดคุยนะคะในเรื่องอ่าเริ่มต้นในเรื่องราวของความรักนะกับใครสักคน ถ้าชาวพิจิกนะคะเป็นคนที่ในตอนนี้เนี่ยคุณมีในเรื่องของความที่เคยผิดหวังเสียใจนะคะกับเรื่องราวของความรัก การที่คุณเคย move on ไม่ได้ต่างๆ คุณจมอยู่กับอดีตต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าจะถึงเวลาที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วนะคะในเรื่องของความรักเนาะความรักของคุณนะคะ คุณจะได้รับข้อความการติดต่อสื่อสารนะคะการส่งข้อความบอกรักต่างๆ คือมันไม่ใช่แค่มีใครบางคนที่อยากจะเข้ามามอบความรักให้กับคุณ มันรวมถึงตัวคุณเองด้วยนะคะที่อยากที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากที่จะมอบความรักให้กับตัวเอง การที่จะให้คุณค่ากับตัวเองนั่นเองนะคะ เพราะว่าณที่นี้เนี่ยเรามองเห็นในเรื่องของ King กับ Queen of Wands ขึ้นมานะคะ เป็น Energy คู่นั่นเองนะคะ ราชาถือไม้กับราชินีไม้เนี่ยต่างคนต่างก็มีเสน่ห์ ต่างคนต่างก็มี passion ในกันและกันนะคะ เป็นคู่ที่สมพงษ์กันมากๆ อาจจะส่งเสริมนะคะกันในเรื่องของการงานได้ด้วย คือยิ่งคบกันก็จะยิ่งมีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะคะ แล้วก็ต่างคนต่างก็มีความสวยหล่อดูดี ความน่ารัก ความมีเสน่ห์ต่างๆเนาะ ก็เป็นอะไรที่ดูเหมาะสมคู่ควรกันมากๆเลยนะคะสำหรับความรักที่กำลังจะเข้ามาเริ่มต้นหรือใครคนหนึ่งที่อยากจะเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะ ชาวพิจิก ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูใครคนหนึ่งนะคะ Energy ของใครคนหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชาวพิจิกนะคะ เขาเป็นอย่างไร อู้นี่ก็คือ Ace of Cups เป็น Energy ใหม่ๆจริงๆ Nine of Swords The Fool Wheel of Fortune แล้วก็ Ten of Pentacles Energy สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับ ใครคนนั้นนะคะ ก็จะบอกว่าคนนี้ เป็น Energy ใหม่ๆจริงๆนะคะ เต็มไปด้วยความรักเนาะเขาอาจจะแบบอยากที่จะนำความรักมามอบให้กับคุณนะคะ หรือว่าแบบเหมือนกับ อืม พอเจอแล้วเนี่ยนะคะ ก็มีความรู้สึกว่ารักแรกพบอะไรแบบนั้นเลยทีเดียวนะคะ เป็น เป็นความรักที่ ยิ่งมีต่อไปนานๆ ก็จะยิ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆนะ ทีนี้เนี่ย คนนี้ในอดีตอาจจะเคยแบบ ผิดหวังเสียใจมาก่อนก็ได้นะคะ เพราะเป็น energy ของความ คิด เครียดคิดมากวิตกกังวลนะคะ บางทีเขาอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้เกิดความทุกข์ความเสียใจในอดีตก็ได้นะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเขารู้วิธีการที่จะแก้ไขแล้ว นั่นก็คือ เขาต้องเริ่มต้นใหม่ของชีวิตนะคะ การที่จะปลดปล่อยจากพันธนาการสิ่งที่ ฉุดรั้งชีวิตเขาไว้นะคะ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยได้เป็นอิสระนะคะเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของคนที่ชอบเดินทาง อาจจะมีการเดินทาง แล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต นะคะ บางทีอาจจะเป็นการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ของชีวิตเลยก็ได้นะ มี energy ของ การเป็นนักเดินทางนะคะ คนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลหรือว่าต่างชาติต่างภาษาได้ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นเรื่องของโชคชะตานะคะ ที่จะนำนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงนำพา สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของเขานะคะ ไพ่สิบเหรียญรออยู่นะ สิ่งที่เกิดจากความรักก็จะลงเอยนะคะ ด้วยการที่จะสมหวังในเรื่องของการเป็นครอบครัวนะคะ การที่จะ มีความมั่งคั่งด้วย คือนอกจากเรื่องที่จะสมหวังในความรักแล้วเนี่ย ความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวย ความมั่งคั่งยั่งยืนในอนาคตนะคะ ก็จะเกิดขึ้นกับเขาด้วยเช่นกัน เอาละและนี่ก็คือ energy ของใครคนหนึ่ง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู สถานการณ์และแนวโน้มให้กับ พิจิกกันนะคะ ว่าเรื่องราว เป็นอย่างไรนะคะ เรื่องราวของพิจิกจะเป็นอย่างไร Eight of Pentacles The Chariot Ten of Swords เรื่องราวความเจ็บปวดเสียใจน่าจะผ่านพ้นไปแล้วนะ Six of Pentacles Ace of Wands นี่ก็คือการเริ่มต้นใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น The World King of Wands Knight of Pentacles Page of Cups และ Death นะคะ การเปลี่ยนแปลงได้เข้ามาสู่ชีวิตของคุณแล้วนะคะสำหรับชาวพิจิกนะ การจบและการเริ่มต้นใหม่อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าเรื่องราวตรงนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับพิจิกนะคะในอดีตเนี่ย เราเห็นว่าคุณมีความเสียใจเจ็บปวดมากๆเลย เพราะนี่คือไพ่สิบดาบนะ มันเป็นความเสียใจที่อาจจะจบลงไปนะคะอาจจะแบบเหมือนกับค่อยๆที่เหมือนดาบที่ปักลงไปทีละเล่มเนาะมันมันแบบสะสมมานานแล้วนะคะ แล้วมันก็ถึงกาลเวลา ที่มันจะต้องจบลงไปนั่นเองนะคะ มันอาจจะมาจากการที่มีความเฉยชาจากใครบางคนนะคะ ที่เขาอาจจะไม่ได้ take action อะไรมากมายนัก ไม่ค่อยแสดงออกอะไรให้คุณรู้นะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ ก็อาจจะนำมาซึ่งความเสียใจกับคุณ หรือเขาอาจที่จะทำอะไรที่แบบคุณทำให้คุณรู้สึกเสียใจนั่นแหละ อาจจะเป็นชาติธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร ทีนี้ในเรื่องของการจบลงไปเนี่ย มันมาพร้อมกับการเริ่มต้นใหม่หรือการสื่อสารใหม่ๆจากใครบางคนนะคะ ที่อยากจะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณ การส่งข้อความมาหาคุณนะคะ ด้วยความรู้สึกที่ดีๆที่มีให้แก่กันนะคะ คุณก็รู้สึกว่าโอเค ชีวิตเราก็มีสิ่งที่ช่วยทำให้เรารู้สึกดี ช่วยทำให้เรารู้สึกมีความตื่นเต้นหรืออะไรแบบนั้นเนาะ ในขณะที่ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ ตอนแรกก็อาจจะยังไม่ได้โฟกัสมากนักนะ เกี่ยวกับเรื่องของความรัก เพราะว่าคุณก็อาจจะยังมีในเรื่องของอ่าความอาลัยอาวรณ์นะคะ กับเรื่องราวในอดีตเนาะ แต่คุณก็พยายามที่จะเปลี่ยนโฟกัสของตัวเองไปด้วยการที่อาจจะทำงานมากขึ้นนะคะ มีงานเข้ามาเรื่อยๆนะคะที่จะทำให้ชาวพิจิกเนี่ยได้สะสาง สำหรับเรื่องราวของการงานนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปตามลำดับด้วยนะถ้าชาวพิจิก คาดหวังนะคะในเรื่องของผลงานของการทำงานเนี่ย ก็อยู่ในช่วงที่ดีของ พิจิก เช่นกันนะคะ คุณอาจจะมี energy ของความเหงาๆในบางครั้งเนาะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเมื่อมันถึงเวลาว่าเราจะต้องยอมรับความเป็นจริง ยอมรับว่าบางอย่างจะต้องจบลงไป นะคะการให้อภัยก็เป็นสิ่งสำคัญในที่สุดอาจจะถึงเวลาก็ได้นะคะที่จะต้องมีการ ให้อภัยอโหสิกรรมกับสิ่งเก่าๆนะคะกับที่ความรักที่มันไม่ค่อยลงตัวความรักที่ การให้และการได้รับไม่ค่อยเท่าเทียมกันสักเท่าไหร่นะคะคุณอาจจะเคยอยู่ใน energy เสียใจเพราะน้อยอกน้อยใจที่เราไม่ได้เป็นคนสำคัญสำหรับเขาอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ ประกอบกับมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาไงพอสิ่งใหม่ๆเข้ามาเนี่ยอืมมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออ เรามี passion กับสิ่งใหม่นะคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยเขามี passion กับคุณมากๆเลยนะคะอยากที่จะเริ่มต้นอยากที่จะนำสิ่งดีๆมาให้กับคุณนะคะในเรื่องของการงานเนี่ย คุณก็อาจจะมีอะไรที่อยากจะเริ่มต้นริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆด้วยก็ได้นะคะซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าถ้าทำไปนานๆแล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยนะคะ สามารถที่จะประสบความสำเร็จ ประสบชัยชนะได้นะคะเพราะบางงานเนี่ย จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะหรือการต่างประเทศก็ได้เช่นกันนะ คุณจะค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยในช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะคนที่จะได้เริ่มในเรื่องของงานใหม่ๆนะคะจะก้าวหน้าเติบโตอย่างรวดเร็วหรือว่ามี เจ้านายนะคะที่คอยสนับสนุน นะแล้วทีนี้เนี่ย ใครคนหนึ่งที่คุณ ได้พบได้เจอกับเขาเขามี energy ของความแตกต่างจากคุณนะ อืม energy ที่อาจจะมีระยะทางที่อยู่ห่างกันจะต้องมีการเดินทางนะคะไม่แน่นะ อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเอง นะคะการเดินทาง ต่างถิ่นแดนไกลนะคะข้ามถิ่นฐานนะหรือบางคนก็ ไปต่างประเทศก็ได้นะคะ คนที่คุณได้พบเจอเนี่ยเขาจะมี energy ของ ความแตกต่างจากคุณนะคะมีความเป็นกรกฎได้นะ แล้วก็ เป็นคนที่มี energy ของความเป็นคู่ คู่จากความแตกต่างนี่แหละนะคะ แตกต่างกันมากๆ แตกต่างกันอย่างสุดขั้วนะคะ ถ้าใครเจอแล้วว่าเราเจอใครสักคนหนึ่งที่แตกต่างกันมากๆ ลองคอมเมนต์มาก็ได้นะคะว่า เอ๊ะ คู่ของคุณแตกต่างกันตรงไหนบ้าง แต่ที่แน่ๆเขาน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็คอยสืบส่องคุณอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียว สืบส่องก็คืออะไรนะคะ ก็คือดูด้วยความสนใจนั่นแหละนะคะ ความห่วงใย ความอยากที่จะมีอนาคตร่วมกันกับคุณนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็น King of Wands นะคะ Energy ของความเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนั่นเองนะ รวมไปถึง คนที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ที่จะเข้ามาฮีลคุณ จากอดีตเก่าๆที่จบลงไปนะ เพราะฉะนั้นการจบลงตรงนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะคะ อย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว คุณจะเกี่ยวข้องกับชาวพิจิกด้วยนะคะ เอาละนี่ก็คือใน energy ของชาวพิจิกต่อไปนะคะ เราจะไปดูว่ามีข้อความในใจจากใครคนหนึ่งที่อยากจะฝากถึงพิจิกนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีใครสักคนหนึ่งฝากข้อความถึงพิจิกว่าอย่างไร อาจจะเป็นคนเก่าคนปัจจุบันหรือคนใหม่ก็แล้วแต่ My silence means I'm tired of fighting อืมน่าจะมีคนคนหนึ่งที่เขานิ่งเงียบกับคุณนะ ความนิ่งเงียบของเขาเนี่ยบางทีอาจจะด้วยความเขาเหนื่อยกับการที่จะต้องมานั่งต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆก็ได้นะคะ หรือเหนื่อยกับเรื่องของการที่จะต้องมีความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้งต่างๆนะ I never want us to end แล้วเขาบอกว่าเขาไม่เคยต้องการที่จะเลิกรานะคะ หรือทำให้ความรักของเราต้องจบลงไป I just don't want to be a loser in front of you แต่ว่าเขาไม่ต้องการเป็น loser นะคะ ผู้แพ้ต่อหน้าคุณ Please don't come any closer. I'm just not ready now. อ่าอย่าเข้ามาใกล้เขามากนัก เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่พร้อม และ I'm a better person because of you. ฉันกำลังจะปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนดีขึ้นเพราะคุณ เอาละนี่ก็คือนะคะ ข้อความใครคนหนึ่งที่อยากบอกกับพิจิก ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า แล้วความลับที่อยู่ในใจ ของใครคนหนึ่ง เขามีความลับอยากจะบอกพิจิกว่าอะไร I feel you even though we are apart. ฉันรู้สึกถึงคุณอยู่เสมอแม้ว่าเราจะอยู่ห่างกัน I left you before you could leave me. ฉันเป็นฝ่ายที่เดินไปจากคุณก่อนที่คุณจะเป็นฝ่ายเดินออกไป I left when I saw you with someone แล้วค่ะฉันเดินออกไปเพราะ อืม ฉันเห็นคุณมีคนอื่น I'm not available แล้วฉันก็ไม่ว่าง แล้วด้วยในตอนนี้ I know I mess up everything ฉันรู้ว่าฉันเป็นคนที่ทำให้ทุกอย่างมันพังทลายยุ่งเหยิงลงไป เอาละนี่ก็คือความลับที่อยู่ในใจของเขา ที่เรามาดูนะคะว่าในเส้นทางแห่งความรักของพิจิกนี้จะต้องเจออะไรบ้างนะคะในช่วงนี้ เส้นทางแห่งความรักของพิจิก Rewrite the story Secretly admire so much care Make a decision แล้วก็ stressful argument นะคะ พิจิกก็น่าจะเจอกับเรื่องราวนะคะ อะไรหลาย ๆ อย่างนะ ในเรื่องราวของความรักที่อาจจะเคยเจอเรื่องของอการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ปัญหาความเคร่งเครียดต่าง ๆ นะ พิจิกอยากที่จะเขียนเรื่องราวความรักของตัวเองขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะว่าไม่อยากที่จะเจอกับความรักที่มีปัญหา ความรักที่มีแต่ความขัดแย้งนะ จะมีใครบางคนนะคะที่อยากที่จะเข้ามาดูแลนะคะ ดูแลเอาใจใส่พิจิก ด้วยความที่เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าแอบรักแอบชอบพิจิกมาสักพักหนึ่งแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งนั่นทำให้พิจิกจะต้องตัดสินใจนะคะ จะมีการตัดสินใจเกิดขึ้นว่าจะให้เรื่องราวของความรักนะคะ พิจิกจะเริ่มต้นใหม่กับเรื่องราวของความรัก เขียนความรักด้วยมือของพิจิกเองขึ้นมาใหม่ อีกครั้งหนึ่งดีหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเลือกอะไรดีนะคะ ในเส้นทางความรัก ที่มันดูเหมือนเคยจบลงไปนะคะ หรือว่าจะเลือกความรักที่จะเริ่มต้นขึ้นใหม่นั่นเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ ให้กับพิจิกว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร สำหรับลักษณะนะคะ holding on wish upon the star Goddess of water Destiny แล้วก็ The Devil นะคะ มีผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็คือมังกร แล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเรื่องราวของความรักเนี่ยนะคะ พิจิกน่าจะได้พบเจอนะคะกับเรื่องของบุพเพสันนิวาสนะพรหมลิขิตโชคชะตานะคะ วงล้อของโชคชะตาที่กำลังจะต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะ เป็นสิ่งที่พิจิกนะคะ อาจจะเคยอธิษฐานไว้หรือจำเป็นที่ไพ่แนะนำว่าจะต้องมีการอธิษฐานถึงคนที่เราต้องการนะคะอันนี้ก็อาจจะหมายถึงในเรื่องของการที่เราที่จะตั้งสเปคไว้ก็ได้นะคะ ว่าเราต้องการคนแบบไหน สิ่งที่เราต้องการคืออะไร เสร็จแล้วเราก็ปล่อยไปตามโฟลว์เนาะจนกว่าเรื่องราวตรงนี้มันจะเกิดขึ้นกับชาวพิจิกนะคะ เรื่องราวที่ การที่อาจจะต้อง เปลี่ยนจากความรักที่เป็น toxic ความรักที่เป็นความทุกข์ ความรัก ที่แบบ มีแต่ความช้ำชอกเสียใจต่างๆเนี่ย นะคะ มาเปลี่ยนเป็นความรักที่มีในเรื่องของอะไรล่ะ ความอบอุ่น ห่วงใยอ่อนโยน มากกว่าที่จะ มีแต่ในเรื่องของสามวันดีสี่วันไข้นะคะ ที่ เจอเรื่องราวที่ รักๆเลิกๆช้ำๆต่างๆของพิจิกนั่นเอง Angel นะคะจะมาให้คำแนะนำกับพิจิกว่าอย่างไรในเรื่องราวตรงนี้ Religious factors let go of control issue worth waiting for new love เนี่ย ความรักครั้งใหม่อย่างแน่นอนนะคะ Stay optimistic about your love life อืมก็เป็นไปอย่างที่ไพ่ได้บอกตอนแรกเลยนะคะ เรื่องราวของพิจิกเนี่ยคงจะ เริ่มต้นละ นะคะ กับความรักครั้งใหม่ที่ สดชื่น สดใส หอมหวาน นะคะ แต่ว่า ถ้ามีคนยังไม่เจอนะคะ อาจจะต้อง รอคอยนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณจะรู้สึกคุ้มค่ากับการรอคอย ต่อไปจะเป็นคำแนะนำล้วนๆนะคะ จาก Angel เนาะ อืมให้มองทุกอย่างในแง่ดีไว้ก่อนนะคะ Stay optimistic about your love life เนี่ย เพราะว่ามันจะมีผล กับเรื่องราวความรักของพิจิกมากๆเลยนะคะ Positive thinking คิดในเชิงดีเชิงบวกไว้ก่อนเนาะ อย่างเช่นเชื่อว่าเราจะได้เจอกับความรักที่ดี เราก็จะได้เจอกับความรักที่ดีนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เรามีความรู้สึกฝังหัวไว้แล้วว่า เฮ้ยชีวิตฉันไม่สมหวังหรอก ฉันไม่ เคยได้พบเจอกับคนดีๆเลย อะไรแบบนั้นนะคะ <coughs> มันก็จะเป็นตามนั้นเนาะ แต่ของบางอย่างเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องราวของอุปสรรคบ้างเหมือนกัน อย่างในเรื่องของถ้าคุณไปเจอคนที่แตกต่างจากคุณมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาอุปสรรคของคุณก็อาจจะมีเยอะมากขึ้น นะคะ หรือว่ามีความยากมากขึ้นอะไรก็ตาม ตรงนี้ถ้ามันไม่สามารถควบคุมได้ก็อาจจะต้องปล่อยนะคะ ปล่อยในสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ นะคะ แล้วคุณก็จะมีความ แล้วก็มองมันในแง่ที่ดีนี่แหละนะคะ ว่าความต่าง มันก็มีข้อดีอยู่นะ คุณก็จะสามารถสมหวังกับเรื่องราวของความรักได้เช่นกัน ทีนี้เราจะไปดูกันนะคะว่าแล้วข้อคิด ในวันนี้สำหรับพิจิกคืออะไร สำหรับข้อคิดก็คือ It's not what you think Know your worth. Just trust เนี่ย everything's gonna be okay. Stop overthinking. สิ่งที่คุณควรจะต้องทำนะคะ ก็คือหยุดคิดมาก โดยเฉพาะความคิดลบๆนะบางอย่างนะคะ ถ้าเรามีความสับสนวุ่นวายนะคะ ความยุ่งเหยิง อืม มันก็อาจจะทำให้เราสิ่งที่ผ่านมาในอดีตอะนะคะ สิ่งที่เราเจอมันก็อาจจะทำให้เราคิดมากคิดลบได้นะคะ แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดหรอกนะคะ อืม เพราะว่า คุณจะต้องมีความเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ ว่าคุณก็สามารถมีความรักที่ดีได้นะ แล้วก็มาพร้อมกับรู้คุณค่าในตัวเองด้วยว่าตัวเราอะมีค่ามีคุณค่านะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้น สำหรับคุณก็เป็นการจบอย่างสวยงามเลยทีเดียว คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ oracle ซึ่งมีทั้งคอร์สออนไลน์นะคะ แล้วก็คอร์สแบบเจอตัวนะคะ สามารถเลือกเรียนที่จะเรียนกันตัวต่อตัวก็ได้นะ หรือว่าเรียนเป็นกลุ่มย่อยก็ได้เช่นกัน แล้วก็คอร์สกฎแรงดึงดูดนะคะ การใช้กฎแรงดึงดูดชื่อ ดึงดูดรักแท้นะคะ การดึงดูดรักแท้นะคะ ก็จะทำให้คุณนะคะ สามารถที่จะสมหวังในเรื่องราวของความรักได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นคนโสดที่จะดึงดูด คนรักที่ดี คนรักที่ใช่เข้ามาหาคุณนะคะ หรือว่าจะเป็น คนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักที่ยากที่จะเยียวยานะ การใช้กฎแรงดึงดูดก็สามารถแก้ไขตรงจุดนี้ได้เช่นกัน ซึ่งคุณสามารถที่จะเข้าไปดูนะคะ channel ใหม่ของนิลยาที่ชื่อ Nillaya Law Attraction นะคะ การใช้กฎแรงดึงดูด ซึ่งสามารถเลื่อนลงไปดูด้านล่างได้นะคะ ฝากกดติดตามสำหรับช่องนี้ด้วย คุณสามารถเข้าไป อลองทำตามวิธีปฏิบัติต่างๆนะ เช่น การคืนดีกับคนรัก การทำให้ใครบางคนติดต่อมาหาคุณนะคะ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ อย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการส่ง Super Thanks ด้วยเช่นกัน แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ